สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการใช้ Speech to Text นะครับ หรือ Voice Typing นะครับสำหรับ Google Docs นะครับสำหรับใครที่ขี้เกียจทำการพิมพ์นะครับรายงานแต่เราจะใช้ในส่วนของเสียงของเราทำการบอกให้ Google นะครับทำการพิมพ์ให้เราเราสามารถใช้ในส่วนของ Google Docs ได้นะครับ ถามว่ามีวิธีการทำอย่างไรมาดูกัน ขั้นตอนแรกนะครับให้เพื่อนๆทำการเปิด Google ขึ้นมา สิ่งแรกที่เพื่อนต้องมีอีเมลของ Gmail ก่อนนะครับ จากนั้นเมื่อทำการ sign in เรียบร้อยนะครับ ให้คลิกไปในปุ่มของตัว Launch App นะครับ แล้วก็เลือกที่เป็นเอกสารนะครับ หรือตัวที่เป็นในส่วนของ Google Doc จากนั้นให้เพื่อนๆทำการเลือกที่เป็นในส่วนของ Blank นะครับ Blank คือเป็นการ new เอกสาร Document ขึ้นมาใหม่ และเมื่อเพื่อนทำการเปิดในส่วนของ Document ขึ้นมา Google Docs ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ ก็ให้พิมพ์ชื่อเอกสารนะครับอาทิเช่นนะครับ ในส่วนของผมอาจจะพิมพ์เป็น Windows นะครับ Windows สยาม Voice นะครับ Test อันนี้คือชื่อไฟล์นะครับ ที่ผมทำการตั้งเอาไว้ พวกนี้มันเป็น Cloud Solution นะครับ ก็คือเป็น AI Platform ก็คือมีพื้นที่เก็บอยู่ใน Cloud Storage ของ Google เอง แล้วก็ใช้ AI ในการรับเสียงของเรา จากนั้นให้เพื่อนๆไปที่เมนู Tool นะครับ แล้วมันจะเจอฟังก์ชันที่ชื่อว่า voice typing นะครับสำหรับ voice typing เอง เราสามารถเลือกที่เป็นภาษา เราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ หรือพูดเป็นภาษาไทยก็ได้อันนี้ผมขอยกตัวอย่างเป็นภาษาไทยนะครับ ในส่วนนี้ ภาษาไทยผมก็เลือกนะครับ scroll bar ลงมานะครับ หาคำว่าไทยนะครับ จากนั้นมันบอกว่าให้ click to speak คือคลิกเมาส์แล้วก็พูดนะครับ ในส่วนนี้เดี๋ยวผมลองจะพูดดู สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียวันนี้เราจะมาทำการทดสอบนะครับ voice typing ของ Google Docs วิธีการเดินทางจากกรุงเทพมหานครไปยังเชียงใหม่ ด้วยวิธีการขึ้นเครื่องบินจากสนามบินดอนเมืองไปท่าอากาศยานเชียงใหม่ เห็นไหมครับ สิ่งที่ผมพูดนะครับ ผมพูดเป็นว่าสวัสดีครับเนี่ยครับเป็นพารากราฟแรกนะครับ ในส่วนนี้นะครับ การพูดภาษาไทยนะครับผสมภาษาอังกฤษ Google ก็ค่อนข้างฉลาดก็คือเขาจะรู้นะครับ ว่าในส่วนของตัวพิมพ์ทั้งภาษาไทยทั้งภาษาพูดทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือวิธีการเดินทางจากกรุงเทพมหานครนะครับ ในส่วนนี้ค่อนข้างตรงนะครับ ในส่วนนี้กรณีถ้าเพื่อนๆนะครับ อาจจะแบบว่า นะครับขี้เกียจพิมพ์รายงานนะครับ เพื่อนๆสามารถพูดออกมาได้นะครับ โดยจริงๆภาษารองรับหลายภาษาเลยนะครับ ถ้าใครพูดภาษาอังกฤษคุณถนัดคุณก็เลือกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ในส่วนนี้พูดง่ายๆ ในส่วนตรงนี้มันเป็นการเลือก AI ว่าเราจะพูดภาษาอะไรนะครับ แต่จริงๆ เป็นการ prefer นะครับ จริงๆ ถ้าเราพูดไทยคำอังกฤษคำก็ให้แนะนำเป็นภาษาไทยนะครับ ในส่วนนี้ แต่ถ้าเป็นภาษาไทยล้วนก็ให้แนะนำเป็นภาษาไทยนะครับ ในส่วนนี้ก็กดคลิกแล้วก็คลิกไมโครโฟนนะครับแล้วก็ทำการพูด เดี๋ยวมันจะทำการพิมพ์ให้เราเอง จากนั้นเราสามารถทำการ Copy ไฟล์นะครับ Copy Text ต่างๆ เอาไปลงใน Word Excel PowerPoint ไปทำต่อได้นะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการใช้ฟังก์ชันในส่วนของ voice typing ของ Google ที่ใช้ AI เข้ามาช่วยใช้งานในปัจจุบันนะครับ ก็ท่านใดที่ชื่นชอบวิดีโอนี้นะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ช่องเฮกหลังเซียร์ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ